สาม ความผิดพลาดที่ทำให้กาแฟไม่อร่อย หนึ่ง ใช้น้ำไม่เหมาะสม น้ำที่มีกลิ่นคลอรีนหรือมีตะกอนจะสามารถทำให้กลิ่นและรสของกาแฟเพี้ยนออกไปได้นั่นเอง และหากใช้น้ำต้มที่เดือดเกินไป ความร้อนจะสกัดสารประกอบในกาแฟออกมามาก ซึ่งทำให้กาแฟมีรสขม หากใช้น้ำต้มที่เย็นเกินไป จะทำให้น้ำสกัดสารประกอบในกาแฟออกมาไม่ครบ จะทำให้กาแฟมีรสชาติจืด วิธีแก้ไข ใช้น้ำกรองที่สะอาด ปราศจากกลิ่นคลอรีน หรือจะใช้น้ำดื่มที่มีคุณภาพ ที่สำคัญเราต้องรักษาอุณหภูมิการชงให้เหมาะสม ซึ่งส่วนใหญ่มักจะใช้อุณหภูมิ เก้าสิบถึงเก้าสิบหก องศา สอง ระดับบดกาแฟไม่เหมาะสม เช่นการชงด้วยเครื่องเอสเปรสโซ่แมชชีน หากเราบดหยาบมากเกินไป จะทำให้น้ำไหลผ่านกาแฟเร็ว และเวลาสกัดก็จะเร็วขึ้น ทำให้รสชาติกาแฟจืดและเปรี้ยวโดด แต่ถ้าหากเราบดละเอียดเกินไป น้ำจะไหลผ่านกาแฟช้า ทำให้รสชาติของกาแฟขมและมีกลิ่นไหม้นั่นเอง วิธีแก้ไข เราค่อยๆปรับความละเอียดทีละนิด จนกว่าเราจะได้ช็อตกาแฟที่เวลาสกัดคงที่ ซึ่งเวลาสกัดช็อตกาแฟเอสเปรสโซ่จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วินาที สาม อุปกรณ์ไม่สะอาด เช่นเศษผงกาแฟที่ติดในฟิลเตอร์ และคราบน้ำมันกาแฟเก่าที่มักจะอยู่ในโถเก็บเมล็ดกาแฟและโถบด ซึ่งจะทำให้รสชาติของกาแฟเปลี่ยนไป วิธีแก้ไข เราควรทำความสะอาดอุปกรณ์ชงกาแฟทุกครั้งหลังใช้งาน กดติดตามเราไว้ได้เลย Baramio Coffee Explore the Flavor